สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฮียหลำนำเล่น วันนี้จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลของวันพุธที่ 11 ธันวาคม โดยวันนี้จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลทั้งหมด 3 คู่ คู่แรกจะเป็นยูเวนตุสพบแมนซิตี้ คู่ที่ 2 ดอร์ทมุนด์พบบาร์เซโลนา และคู่สุดท้ายอาร์เซนอลพบโมนาโก แต่ก่อนจะไปดูการวิเคราะห์ฟุตบอลทางเฮียมีกลุ่มแจกทีเด็ดทุกวัน ในกลุ่มเฮียบอกกันยับยับ หากสนใจไปครอบครัวเดียวกันกับเราสามารถแอดไลน์มาได้ที่ @lum9 คู่แรกที่เราจะมาวิเคราะห์กันคือคู่ระหว่างยูเวนตุสพบแมนซิตี้ก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้ง 2 ทีม ทางด้านยูเวนตุสแข่ง 15 นัด ชนะ 6 เสมอ 9 อยู่อันดับที่ 6 ของตาราง ส่วนทางด้านแมนซิตี้แข่ง 15 นัด ชนะ 8 เสมอ 3 แพ้ 4 อยู่อันดับที่ 4 ของตาราง เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้ง 2 ทีมซึ่งเป็นยูเวนตุสเป็นฝ่ายชนะ 2 ครั้งเสมอ 2 ใน 4 เกมหลังสุด โดยจะเป็นสกอร์สูง 1 ต่ำ 3 ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้ง 2 ทีมนอกจากยูเวนตุส 5 นัดหลังสุด ชนะ 1 เสมอ 4 โดยแบ่งสกอร์สูง 1 ต่ำ 4 ส่วนทางแมนซิตี้ 5 นัดหลังสุด ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 โดยแบ่งสกอร์สูง 3 ต่ำ 2 ผลสกอร์ที่คาดแมนซิตี้ยันเสมอยูเวนตุส 1-1 มาต่อที่คู่ที่ 2 ระหว่างดอร์ทมุนด์พบบาร์เซโลนาก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้ง 2 ทีม ทางด้านดอร์ทมุนด์แข่ง 13 นัด ชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ 4 อยู่อันดับที่ 6 ของตาราง ทางด้านบาร์เซโลนาแข่ง 17 นัด ชนะ 12 เสมอ 2 แพ้ 3 อยู่จ่าฝูงของตาราง เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้ง 2 ทีมซึ่งเป็นบาร์เซโลนาเป็นฝ่ายชนะ 1 ครั้งเสมอ 1 ใน 2 เกมหลังสุด โดยจะเป็นสกอร์สูง 1 ต่ำ 1 ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้ง 2 ทีมนอกจากดอร์ทมุนด์5นัดหลังสุดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 โดยแบ่งสกอร์สูง 2 เสมอ 1 ต่ำ 2 ส่วนทางบาร์เซโลนา5นัดหลังสุดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 โดยแบ่งสกอร์สูง 3 ต่ำ 2 ผลสกอร์ที่คาดดอร์ทมุนด์เปิดบ้านยันเสมอบาร์เซโลนา 2-2 มาต่อที่คู่สุดท้ายระหว่างอาร์เซนอลพบโมนาโก ก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้ง 2 ทีม ทางด้านอาร์เซนอลแข่ง 15 นัด ชนะ 8 เสมอ 5 แพ้ 2 อยู่อันดับที่ 3 ของตาราง ส่วนทางด้านโมนาโกแข่ง 14 นัด ชนะ 9 เสมอ 2 แพ้ 3 อยู่อันดับที่ 3 ของตาราง เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้ง 2 ทีม ซึ่งเป็นโมนาโกเป็นฝ่ายชนะ 2 ครั้ง เสมอ 1 แพ้ 1 ใน 4 เกมหลังสุด โดยจะเป็นสกอร์สูง 1 ต่ำ 3 ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้ง 2 ทีมนอกจากอาร์เซนอล 5 นัดหลังสุดชนะ 4 เสมอ 1 โดยแบ่งสกอร์สูง 2 เสมอ 1 ต่ำ 2 ส่วนทางโมนาโก 5 นัดหลังสุดชนะ 3 แพ้ 2 โดยแบ่งสกอร์สูง 4 ต่ำ 1 ผลสกอร์ที่คาดอาร์เซนอลเปิดบ้านเฉือนชนะโมนาโก 2-1 ส่วนใครที่ชอบคู่ไหนก็สามารถเอาการวิเคราะห์ในคลิปนี้ไปตัดสินใจกันได้เลย แต่ถ้าคอบอลคนไหนอยากตามเฮีย แอดไลน์เฮียมาได้เลย ในกลุ่มของเฮียมีการให้ฟุตบอลทั้งสเต็ปและเต็ง รับรองไม่ผิดหวัง เอาเป็นว่าหากสนใจติดต่อเฮียมาทางไลน์แอดที่แสดงอยู่ได้เลย